เออ นี่วะ เดี๋ยวๆ ตี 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 มา เอื้อยสิตี มา โตจับกล้องมา มา มา อ่ะ จับเด้อ จับ
จะได้ไหม คือบ่ได้เลยค่ะ ก็นี่แหละ ตี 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 ไหน เออ พ่นอยู่อย่างนั้นนะ พ่นอยู่ นี่ อ้า ผู้ไปหมดเลยพุ่น จับกล้องอยู่
ตกคะนา มันบ่เห็นท่านผู้ชม มันมืด เสียงเขียดจะนาฮ้อง ไปส่อนปลาท่านผู้ชม นี่ แยงอยู่พี้ อีแม่ที่แยง เออ ยังอันนี้ <laughs> ตำ โอ้ย ตำเสา ขนาดพู้น สาวเบนไปฮอดพู้นแล้ว เห็นแต่ไฟแยมๆๆๆ อันนี้กำลังสิไปอะนะ ไปห้วยเนาะ ฝนตกแล้วกะมันเริ่มมีน้ำ ได้ยินเสียงน้ำบ่เนาะ เสียงน้ำไหลนี่กำลังเป็นบ่อน อันนี้ก็น้ำเนาะ กำลังไหลๆ นี่ เป็นวังหินเนาะ แต่ว่ามันเป็นกลางคืนแล้วบ่เห็น
สายกบแต่บักหยัง
สายกบ
โดน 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 กบ กบ
สาวเบนเนาะสิลง สาวเบนกับอีแม่ สายกบ นี่กบจะอยู่นี่เนาะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างเนาะ ของโทรศัพท์หน่วยนี้ ซัมซุง S7 เนาะ ก็คือมันจะเปิดแฟลชแล้วเบิ่งกลางคืนได้ แล้วก็ชัดเจนเนาะ อันนี้ทิพย์บ่ได้ใช้ไฟเด้อท่านผู้ชม ทิพย์ใช้แต่แฟลชของในโทรศัพท์เนาะ แต่ว่าอีกหน่วยหนึ่งหั้นเปิดแฟลชแต่ว่าบ่ได้เลย <laughs> เฮ้อ มันเป็นน้ำไหลเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่เห็นดอก มันกลางคืน อันน่ะ แสงที่แจ้งที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือแสงอันน่ะ คือแสงจากแฟลชโทรศัพท์เลยเนาะ แจ้งดี <laughs> ใส่บ่ ใส่บ่ ฮะ กุ้ง
สั่นเข้าแล้ววะ
เออ อันนั้นมา อันนั้นมา เออ
สั่นมา
สั่นมาเลย นี่ ฮะ ไหลมันลงมา เออ เอาลงน้ำเลย หลายแท้
มันก็ออกแล้ววะ เอ้า สั่นลงมาอีเบน มันบ่ได้สั่นลงมา
สั่นเอาเบน
มาโฮมกันนี่ เออ
เออ สั่นลงแล้วก็สิดเอาบาดเดียว
สั่นลงจังสิดเอาบาดเดียว มันงามกว่าเขาเนาะ
นี่ ป้าระวังหนามเด้อนี่ เนี่ยหนาม
ขึ้น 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 ขึ้น
อ่ะ มา มา
จะน่ะคนขึ้นมา
ย่านคนมา เอาก่อนเขา นี่คือได้กบตัวหนึ่ง หนาม มึงดูหนาม หนามเกาะ
บ่ได้ไล่แม่ ตะลิงอันนี้มัน
ฮะ
มันขึ้นมาปุ่มน้ำพะละ บ่น้ำไหล บ่ได้
เออ มา มา สิไปไล่ให้
ไล่ได้ คือเราโทรศัพท์สิไล่คือทางกะลมน้องนะ
เฮ้ย สิเป็นหยัง
ไล่
อ้าว แมงเม่าหรือแมงหยังฮะ แมงเม่าปะ เอาเฮ็ดจังได๋จัง
ที่เอาคืน
เฮ็ดจังได๋สิให้มันขึ้นได้ นี่ แมงเม่าท่านผู้ชม แมงเม่า ลงไหม มันอยากขึ้นได้ไหม มันขึ้นบ่ได้เนี่ย เฮ็ดจังได๋ ซ่อนใส่แยงเลย เอามันขึ้นข้างนะ
มัน ว่าไปคนได้เป็นมัน
นี่เนาะ มันจะเป็นพะลานหินเนาะท่านผู้ชม นี่ พะลานหิน มื้อหน้าสิพามาหลิ้นน้ำอยู่นี่เนาะ พุ้น ไปพุ้น จักสิเอาแมงเม่าขึ้นจังได๋ท่านผู้ชม นี่ คันสิเอาขึ้นไปไว้ภาคนี้ก็ย่านบัดตัวเองสิขึ้นเนาะ นี่ท่านผู้ชม แมงเม่าแบบว่าขึ้นมาคือเก่าเนาะ ลอยลงน้ำแล้วก็ขึ้นมา ทิพย์จะสวย ให้ขึ้นไป คือเก่าเนาะ พู้น ไปไกลๆ เลย พู้น เอาไปพู้นเลยเนาะ หวังว่าคือสิบ่ลงมา ไป ไปยัง เหยียบไปยัง แพนด้า ระวังเด้อแพนด้าเด้อ ไปแม่อยู่พุ้น เออ ผู้อีแม่ไปไล่ อีแม่ไปไล่ เบ็ดจับแยงอยู่นี่ ส่วนทิพย์อยู่นี่ สิไปได้บ่นี่ แม่บ่ให้ไปเนาะ ย่านล้ม เพราะทิพย์ยังบ่แข็งแรงปานใด ว้า แต่ว่าไปได้อยู่เนาะ มันเป็นพะลานหิน นี่ เป็นแบบนี้ขึ้น แพนด้ามาได้บ่ ด้า มาด้า ด้า มาได้บ่ มาได้บ่ แพนด้า แพนด้าก็อยากมา นี่มันจะเป็นอย่างว่าจังซี่ นี่ เอาอันนี้ไว้ก่อนเนาะ ไล่ปลาก่อนท่านผู้ชม ไล่ปลาเนาะ ใช่ ฮะ มันเข้าปะ นี่ ว้าย ຢ້ານພະລາດທ່ານຜູ້ຊົມ. ມັນເຂົ້າບໍ່ ສາວເບັນ? ພຸ້ນ ອີ່ແມ່ໄປໄລ່ ອີ່ແມ່ໄປໄລ່ປາ ເຫັນບໍ່? ລະວັງ ມັນມີງູມີຫຍັງເດີ້. ນີ້ເນາະ ມັນກໍຈະເປັນນ້ຳໄຫຼຈັ່ງຊີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຂົ້າບໍ່? ລັດປາ. ແພນດ້າ ແພນດ້າແມ່ນເຝົ້າອັນກະຕິກກະແດຄຸເນາະ. ສຽງນ້ຳໄຫຼທ່ານຜູ້ຊົມ. ຍັງຊິພາກັນສອນຂຶ້ນໄດ້ຫັ້ນ ນ້ຳໄຫຼແຮງໆ ນ້ຳໄຫຼແຮງເນາະ. ນ້ຳແຮງໆ ມັນຊິຂຶ້ນມາໄດ້ບໍ່ແມ່? ອາໂກ້ຍ ປາ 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 ປາຂຶ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ວ່າທີ່ໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນຊິມື່ນ ຈັບໂທລະສັບ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າໂທລະສັບລຸ້ນນີ້ກັນນ້ຳຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນກໍຕົກນ້ຳຫຼາຍເທື່ອ ຫາກບໍ່ເປັນຫຍັງ ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຕົກຕະຫຼອດເນາະ. ມາໄດ້ບໍ່? ຮະ? ປາແມງໄມ້ມາຕອມໂທລະສັບ. ໂອ້ ໂອ້ ເອົາ ເອົາ ລະວັງມື່ນເດີ້. ວ້າຍ ມື່ນ. ມານຳທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ໂຕນີ້ສີດຳ ເສຍ ໝາດຳ. ແພນດ້ານັ່ງຢູ່ ແພນດ້າສີຂາວແນມເຫັນງ່າຍ. ໄດ້ບໍ່? ໄປ
ໄດ້ ມັນມີແຕ່ນ້ຳ. ເບິ່ງປາຫັ້ນ ປາດຸກປາຄໍ່ນຳອັນນັ້ນມັນຫາ.
<laughs> ມັນອອກໝົດແລ້ວຊະ.
ມັນອອກແລ້ວວ່າເຮົາເກິ່ງບໍ່ໄດ້. ໄດ້ປູກກັນມາທີ່ເອົາ.
ໄດ້.
ແລ້ວກໍພາພະລາດ
ລົງພຽວເນາະ. ຊິຂຶ້ນໄປວັງເທິງບັດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ວັງລຸ່ມ. ມື້ໜ້າທິບຊິພາມາຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ນີ້. ຕອນນີ້ຊິ ປາມັນມື່ນເດ້ນີ້ ມັນມື່ນ. ມັນມີພະລານຫີນຢູ່ລຸ່ມອີກເນາະ. ຮະ? ຢ້ານແຕ່ຜ້າຂອງຂວາມ <laughs> ຜ້າຜູກຂວາມ. ເບິ່ງໄດ້ ຢ້ານແມງເງົາເດ້. ແມງເງົາເຮົາເອົາຂຶ້ນເທິງຫັ້ນແມ່.
ผู้ใดเฮาขึ้นแถวนั่นแหละ อย่ามันลงมาคือเก่า มันลงมาหากินปลาแต่ว่า ได้บ่ ไปขึ้นเทิงเลยค่ะ เอาขึ้นซะ เนี่ย มันเป็นพะลานหินนะ
นี่ล่ะเป็นเขาขึ้น อย่างนั้นเลย ปลาอันนี้บ่มีลัด มีลัด กระโดดกระโดด
ฮะ
กระโดดขึ้นเขาก็ไม่
พะลานหิน
เออ กระปุกไข่เอาไหมนะ
ฮะ
นี่กระปุกไข่
เออ กระปุกไข่ เอ้า มีบ่บ้านเฮาก็แม่
มันก็มีเด้ มีได้กุ้งตามเลือบอัน
ใช่ อิหยัง
มันตายกุ้ง
อิหยังกุ้งบ่ เดี๋ยวๆ
อะไรมันพลาด
นี่นี่นี่ ใช่ เออ เออ เห็นแต่ตามันเนาะกุ้ง
ตาแดง
นี่นี่นี่ตามัน ตากุ้งค่ะผู้ชม เห็นบ่แดงๆ นี่นะ แดงๆ นี่แม่นตากุ้งนะ เห็น
ไปเลย
นี่ เออ ไปแล้ว นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ ตากุ้ง <laughs> ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ ตากุ้ง นี่นี่นี่ค่ะ กุ้งเต้นค่ะ นี่เต้น นี่
เดี๋ยวนะ
จับบ่ได้ นี่ นี่ค่ะ
เขาบ่ได้หลายเด้อ
ใช่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแยงลัดเอาเลย
เออ มีปลาเอาแยงลัด
เอาแยงลัดเด้ แล้วก็ไหลลงมา ฮะ ไป
นี่เอานางเบิ่งนี่
ใส่ใส่ลายบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่ใส่
เป็นเอาหมดเลย ตายไป
ไป
จับบ่ได้จ้ะ
มันเต้นดองแดงดองแดงใส่ขาดิ โอ้ นี่เด้ ตา มันเห็นตาแวบๆ เมื่อกี้ไปใส่ นี่นี่ตา ตามันหาช่วงเห็นบ่นี่ นี่กุ้งนี่ นี่ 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 นี่กุ้งเนาะ เออ เอาพลานเทิง ไป เล่นคือ แต่ก่อน โอ้ สมัยอีพ่อยังอยู่นี่ เพิ่นสิบ่ได้ขาดแล้ว คันฝนตกจังซี่นะมาหา อันนี้พ่อบ่อยู่แล้วก็หากินเองเนาะ แม่หา คิดฮอดเพิ่น เออ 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 พลาด พลาด เออ เออ
เด้อ
อึบ
นี่ตากุ้งละดา เห็นแล้ว
เบิ่ง เออ ตากุ้ง เดี๋ยว เดี๋ยว ป๊า ป๊า ตากุ้ง ตากุ้ง แต่ว่ามันบ่เห็นเนาะในกล้องท่านผู้ชม ใส่ ป๊า เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ ป๊า นี่ นี่ ตากุ้งท่านผู้ชม นี่ ตา เออ นี่สิมาไล่ให้ ป๊า คักปะเลย นี่ นี่ตา เบิ่งเด้อท่านผู้ชม นี่ ตา นี่ นี่ตา นี่ตา เห็นตาบ่ นี่ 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 ตายเลย เดี๋ยว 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 มันน่ะ ป๊า หลายอีหลี แต่ว่า มา มา เออ ใครแน่อันกับอันนั้น ไปลัดก่อนละทิพย์สิไหลเนาะ ป๊า หลายอีหลีท่านผู้ชม นี่เนาะ นี่ตา นี่ ตากุ้งนี่เนาะ นี่ หลาย นี่แถวนี้บ้านี่ ท่านผู้ชมเห็นบ่ นอนอยู่ นี่ นี่ เอาลง ลง ลง เออ มา เอาน้ำ เออ นี่ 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 เนี่ย นี่ เอาลง ลง ลงไป ลงไป เนี่ย นี่ เดี๋ยว ฮะ เออ ซาน้ำขึ้น ไหลกุ้ง เอาน้ำซา นี่ ตาเด้ เด้ เด้แม่ บอลแข่งอะนะ เด้ เด้ นี่ ยังบ่ถึง เออ ลองเลย ใช่
มันสิดึงขึ้นมา มันคุก คอยดึงถูกขึ้นมา
ตูดตีนแยง ย่อวะนี่ สั่นเลย สั่นก่อน เอ้า มันคือบ่มี มันบ่ถือ
มันแห้งโพด
เออ มันบ่ได้ เอากลับเมือ บ่ได้ดอก ได้หน่อยหนึ่ง
ทั้งกบทั้ง
ผู้ใดมักกินกุ้งดิบเนาะ ผู้ใดขาดเลย ต้องแดงต้องแดง นี่ ได้หน่อยหนึ่ง ประมาณ อุ้ย ตกใจ นี่ อบ อบ เลาะไปขึ้นทางไหน อันนี้ก็คือการหาอยู่หากินอยู่ลาวเด้อท่านผู้ชม อีหยังตากบบ่เนี่ย เออ นั่นน่ะ สิไปไส นั่นก็พลาดแหละ สิย่างข้ามไปพุ้น มันบ่แม่นดอกแม่ มาซะพุ้นน่ะ เบิ่งดู ไหล <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย มาซะ จังได๋ก็พลาด ฮะ มันบ่แม่นดอก มา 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 เมือนะ ลงทางน้ำพุ้นมันจะบ่มื่น จังได๋ก็พลาดแล้วหั่นน่ะ ไส ปลาเด้หา ลงอีกแล้ว ไส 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ปลา ท่านผู้ชม มันไปบ่ได้ มันมื่นเนาะ มันมื่น แล้วไง ไส ปลาอยู่ไส เอ้า บ่ได้เอาอันนั้นมา เดี๋ยว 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 อย่าเฮ็ด อ๋อ ปลา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ เออ เดี๋ยว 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 ว้าย ปลามันลงแล้ว มันลงแล้ว ใช่ ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ม เอา เฮ็ดจังได๋ พุ้นปลา ท่านผู้ชม เอา
ไม้มาสิก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาไม้ก่อน ไม้มันตื้น ใส่ มา มา ใส่เบน เออ นี่วะ เดี๋ยว เดี๋ยว ตี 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 มา เอ้ย สิตี มา ตัวจับกล้องมา มา มา อ่ะ จับเด้อ จับ
จะได้ไหม คือบ่ได้ค่ะ ก็นี่แหละ นี่ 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 ไหน เออ พ่นอยู่ อยู่น้ำบูอยู่
ได้บ่
นี่ อ้า ผู้ไปพุ่นเลยพุ่น จับกล้องอยู่ พุ่น เอาเหนียว เหนียว ไปเอาแยงบ่ เอาไปฝาจับนี่ นี่
ว่าเอาแยง ไปเอาแยง ไปเอาแยง เขาว่า มึงเคยว่ามันสิถ่า ก็ว่าอยู่ว่า
มันไปแล้ว ใหม่ท่านผู้ชม เพราะว่าจับบ่ได้แล้วเมื่อกี้ เบิ่งดีๆ จะได้พลาดนะ นี่ปลาที่ได้เมื่อกี้นี้เนาะ เอาพุ้น เอาไปทางพุ้นมานี่ ปลา ปลามันขูดเนาะ ไม้ขูด เออ หินขูดเมื่อกี้ มันปลาลงเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวทิพย์สิได้ไปไล่ปลานะหั่น มันมีในหินนี่ แต่ว่ามันนั่นเอาบ่ได้เนาะ เบิ่ง เบิ่ง อย่าเพิ่ม สอนเอาอยู่นี่ก่อน อยู่เทิงจังไร เบิ่ง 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 เดี๋ยว อย่าเพิ่ม อย่าเพิ่ม ฮะ ลายบ่ เมื่อกุ้ง กุ้งลายนี่กุ้ง เอา อย่าเพิ่ม เอาก่อน เอาอยู่นี่ก่อน ย่านว่ามันได้ คือว่าเต้นอยู่เด้
หนักหน้าใช่ ใช่ ซื้อมา
ไปเอาคุก่อน ไปเอาคุก่อนท่านผู้ชม ย่านล้ม ย่านล้ม ฮะ ว้าย ว้าย <laughs> สิล้มเนาะ เอาหินบ่อนนี้มันบ่อันนั้นปานใด มันบ่มื่นปานใด นี่ มาเอาคุ พู้น เพิ่นอยู่พู้น ทิพย์ก็ต้องไต่ไปแบบเก่าอีก ได้บ่ ปลาแคนเหี่ยเลย ส่อนใหม่อีกรอบ ปลาแคนเหี่ยลงหม่องนี้นะท่านผู้ชม เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยว บ่ เฮาสิไล่แม่ มันสิได้บ่ล่ะนี่ โอ้ ไปหมดแล้ว โอ้ นี่ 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 ยังอยู่แม่ เออ มันบ่ออกมา เฮ็ดได้ ออกไปแล้ว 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 ออกบ่ เข้าบ่ เบิ่งเด้อ นี่เนาะ เฮ้ย <laughs> ออกไปแล้ว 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 ใส่ มันขึ้นใส่ โอ้ มันบ่ยอมไปเด้ท่านผู้ชม โอ้ มันบ่ยอมไปแม่ นี่มันขึ้นมาแถวนี้ มันสิพยายามขึ้นเทิงเนาะ มา นี่แถวนี้ ว้าย <laughs> มันบ่ยอมออกเนี่ยนะ ปลาเนาะ ปลาดุก มันเข้าใหม่ มันออกแล้วมันเข้า ฮะ แม่นมันมาพี้แล้วบ่ เด้ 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 อีเบน บ่ มันออกทางตีนมันแล้วบ่ เอาเด้อ ใช่ มันมาได้นี่เมื่อกี้นี่ มันก็บ่อยากยอมลงเนาะ ครับผม เห็นบ่ มีบ่ เดะ ใช่ แน่ มันบ่ได้ลงมานี่ ตอนนี้เฮากำลังสิกลับบ้านเนาะท่านผู้ชม กะฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ กะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ว้าย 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 ปลา พอดีได้ 36 องศา หมุนเมื่อกี้นี่ โอ้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ในขณะกำลังสิข้ามเนาะท่านผู้ชม โอ้ย ข้ามบ่ได้เนาะ ต้องได้นั่งเอา มันล้ม ได้ค่ะ มื่นขนาด มื่นมากๆ โอ้ย มา ด้า โอ้ย ด้า ด้า ปะ ได้หม้อหน่อยหนึ่ง แก๊ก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 